สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับแฟนๆช่องหวยลาวทุกท่านกันเลยนะครับเนาะนะครับก็ในคลิปนี้ก็จะเป็นในสูตรหวยลาวเนาะนะครับก่อนจะไปดูในชุดโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับซึ่งงวดที่แล้วก็ แค่เฉียดไปนะครับให้ไป24ออกมา25ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะก็จะมีในสูตรที่เข้าเนาะนะครับก็ในสูตรที่เข้าก็คือสูตร1 2 3 4นะครับให้มา52นะครับมาในตัวกลับเนาะ25นะครับแล้วก็ตำราฝันนี่ก็หลุดไปก็ใกล้เคียงนะครับ24เนาะออกมา25นะครับก็ได้ดูคลิปแล้วเนาะก่อนหน้านี้แล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะครับก็คือในสูตรเลขเหมือนนั่นแหละนะครับเลขเหมือนยังไงนี่แหละนะครับงวดก่อนหน้านี้มันเป็นนะครับมันออก11เนาะ101แบบเนี้ยนะครับ101นะครับเนาะบ้านเกิดผมเนี่ย101นะครับเนี่ย ย้อนไปดูงวดก่อนหน้านี้131 161 151เนี่ยที่ใช้มานะครับงวดที่แล้วนี่ก็คือจับตรงนี้แหละบวกกันนี่หลักร้อยหลักสิบนะครับหลักหน่วยจับบวกกันนี่อันนี้มา2เห็นไหมครับงวดที่แล้วมา2นะครับครั้งก่อนอันนี้มา4ก็มานะครับเด่นตัวเดียวนะครับซึ่งเนี่ย ให้ไป2 1 2 2 2 3เนี่ยไปไม่ถึง25นะครับเนาะยูฮอต23นะครับผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะใช้ในสูตรนี้ต่อได้นะครับนั่นแหละ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะใช้นะครับอะไรยังไงบ้างนะครับก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับซึ่ง ถ้าจะเอานะครับในเด่นตัวเดียว ถ้าจะเอาในเด่นตัวเดียวนี่ก็คือเราจะจับนะครับตรงนี้มาบวกกันเนาะก็คืองวดก่อนหน้านี้นี่ เนี่ย นี่นะครับ อ๋อนะครับก็เดี๋ยวมีอีกงวดหนึ่งเนาะ นี่ลงมาก็ต้องเป็น4316 4316เนาะ งวดนี้ก็จะ เป็น4537ก็ถ้าเสียงดังอะไรยังไงเสียงลมเสียงรถอะไรยังไงนี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะ อยู่ทุ่งนานะครับหน้าติดถนนนะครับเนาะ อ่ะนี่อะไรครับ นี่ ก็เอางวดก่อนเนาะเนี่ย2บวกกับ4ก็เป็น6เนี่ยมา6ตรงเนี้ย นะครับใช้บวกกันในเหมือนงวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้วนี่ใช้ตรงข้างบนงวดนี้ก็ถัดลงมาอีกเนาะนะครับเนี่ย0บวกกับ4ก็จะเป็น4เนี่ย แล้วก็1บวกกับ9เนี่ยก็จะได้0เนี่ยนั่นแหละครับงวดล่าสุด2บวกกับ2ก็ต้องนำ2บวกกับ2เนี่ย ซึ่งก็จะได้ในเด่น4นะครับ ก็ลองดูเนาะนะครับว่า4เนี่ยว่า4จะมาไหมนะครับก็ยังไงก็ขอให้มาเนาะมาเหมือนเดิมเนาะสูตรจับแบบนี้นะครับ ก็ลองนำไปดูนะครับลองนำไปดูเป็นแนวทางเนาะนะครับ แล้วก็ดูตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในตัวเด่นเหมือนกันเนาะเราไม่ต้องไปคูณไปอะไรนะครับก็คือเนี่ย ใน6ตรงเนี้ยเนี่ยก็มา6เหมือนกันเนี่ย ในช่วงเนี้ยนะครับก็7เนี่ยก็มา7เนี่ย แล้วก็ในตรงเนี้ยก็ต้องเป็น4เนี่ย4ก็มา4เนี่ยก็แสดงว่าในงวดล่าสุดเนี่ยช่วงล่าสุดก็ต้องเป็น9เนาะนะครับเนี่ย ได้แล้วนะครับใน2ตัวเด่น มันก็จะมีอีกตัวเด่นหนึ่งมันที่มันจะมานะครับมาเหมือนกันเนาะ ก็ตัวเด่นตัวนี้นะครับซึ่งเราจะ นำใน2ตัวนี้นะครับจับบวกกันแล้วก็จะได้ในตัวเด่นนะครับ ก็เราก็ได้เด่น4เด่น9เนาะนะครับเราลองมาจับคู่นะครับลองมาจับคู่เนาะซึ่งถ้าจับกับเด่น4นี่นะครับ ตรงนี้ได้6เนาะ นะครับเด่น4มาจากตัวไหนตรงนี้เนาะตรงนี้ก็จะเป็น6ตรงนี้เป็น4เนาะนะครับตรงนี้ก็จะเป็น0นะครับถ้ามาจับเฉพาะในช่วงเด่นตัวนี้นะครับก็คือเรา จะนำนะครับตัวนี้มาลดแต้ม ตัวไหนนะครับก็คือในงวดก่อนหน้าเนาะนี่ จาก1ก็จะเป็น0นะครับ จะเป็น1 4 1 4 0เนี่ยลองดูในงวดนี้ หลักร้อยนะครับดูหลักร้อย จาก1นะครับ ก็จะเป็น0นั่นแหละนี่มันก็มาใน16เพราะว่า จับตรงนี้บวกกันก็ได้6เนาะมาบวกกับตรงเนี้ย1ลดแต้มไปนะครับก็เป็น10นี่ก็มา16แล้วก็มาในช่วงนี้นะครับ นำเหมือนกันนะครับ ซึ่งจะนำนะครับในตัวนี้นะครับ อ๋อนะครับขออภัยต้องเป็นตัวข้างล่างนะครับนะครับนี่ต้องเป็นตัวนี้ ขออภัยนะครับขออภัย ตรงนี้ก็จะเป็น0กับ9เนาะ เอาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ เพราะว่าเราต้องเอาในหลักร้อยในงวดที่จับ2 2บวกกันนี่เป็น4นะครับนี่ลองดูในงวดนี้2บวก4ก็เป็น6ได้6แล้วเนาะ นี่แล้วนำหลักร้อยนี่มาลดแต้มนี่ก็ได้1นะเห็นไหมครับ4บวก4 0บวก4ก็เป็น4นะครับนี่แล้วก็นำตัวนี้หลักร้อยมาลดแต้มนะครับจาก6ก็เป็น5นี่มันก็จะมา5 6แล้วก็ในงวดนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือ1บวกกับ9ก็ได้0เนาะแล้วก็นำตรงนี้มาลดแต้มหลักร้อยก็เป็น6แล้วก็5นี่ ก็แสดงว่า49 40นี่จะมานะครับถ้าเด่น4มาเนาะ ถ้าเกิดในเด่น9มาล่ะนะครับ ถ้าในเด่น9มาก็ต้องเอางวดเดิมเลยนะครับมาจับมาบวกกันโดยที่นำหลักพันนะครับหลักพันกับ หลัก ร้อยเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับซึ่งนำในเนี่ย นำในงวดนั่นแหละนะครับเนี่ย ในงวดที่ใช้นะครับก่อนหน้านี้นะครับเนาะก็จะเป็นอย่างเช่นในช่วงนี้นะครับ9บวกกับ6เนาะก็จะเป็น5เนี่ย นะครับ เราก็จะนำนะครับมา ลดแต้ม นะครับเนาะ9บวกกับ6นี่ก็เป็น5นะครับ5 4นี่ก็มา4ตรงนี้ อย่างเช่นในงวดนี้นะครับหลักพันกับหลักร้อยเนาะ0บวกกับ6ก็เป็น6 6ลดแต้มมาก็จะเป็น5เนี่ยก็มา5งวดนี้เหมือนกันนะครับนำ3บวกกับ1ก็เป็น4 4 3เนี่ย4 3เนี่ยงวดนี้ก็มาทั้งเด็ด4เด่น3เลย ส่วนงวดล่าสุดนะครับเราก็จะนำ9บวกกับ0เนี่ยก็ได้9 9แล้วก็8เนี่ย ก็มัน9 9มาชนตรงเนี้ย นะครับเนี่ยก็แสดงว่านั่นแหละ ก็ชนในที่9นะครับก็รู้สึกว่า น่าจะ9เด่นเนาะเนี่ยหรืออาจจะตามในสูตรเนี้ยก็คือก็จะมีใน49แล้วก็40นะครับ หรือจะเป็นในที่4 48นะครับ เดี๋ยวตัวนี้80หรือจะเป็น990อ่ะนี่แหละ ก็ลองนำไปพิจารณากันดูเนาะสำหรับในหวยลาวสำหรับในสูตรนี้นะครับสูตรเลขเหมือน ก็ยังมีในเลขเหมือนอีกนะครับ เดี๋ยวลองดูในสูตรนี้นะครับ นั่นแหละ เลขเหมือนยังไงนั่นแหละนะครับเนาะซึ่งในงวดล่าสุดออก575แบบนี้ก็มีงวดก่อนหน้านี้เนาะที่เป็น575เหมือนกัน3ตัว575เหมือนกันเนาะซึ่งนะครับตัวเนี้ยนะครับนำมาจับนำมาบวกเป็นตัวเด่นนี่ นะครับมันก็จะพอเป็นตัวเด่นได้อยู่นะครับก็ลองดูในงวดก่อนหน้าเนาะเนี่ยจะเอาตัวเนี้ยบวกกัน2บวกกับ5เนี่ยก็จะได้7 9บวกกับ5ก็ได้4เนี่ย ก็แสดงว่าในงวดล่าสุด2บวกกับ5ก็จะเป็น7นะเราดู7จะมาไหมเนี่ย มันก็จะเหมือนในงวดนี้เนาะเนี่ย2กับ5เหมือนกันเลย ก็หวังว่าจะมานั่นแหละนะครับเนาะ ก็งวดนี้ก็แสดงว่า7นะครับหรืออาจจะไปจับกับในสูตรนะครับสูตรนี้นะครับเนาะ7เนี่ยอาจจะจับเพิ่มไปอีก นั่นแหละนะครับเนาะอ่ะนะครับก็สูตรนี้ก็คงเอาเป็นตัวเด่นไปก่อนเนาะเดี๋ยวเลขมันจะเยอะไปนะครับก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับหรือจะลองแคปหน้าจอกันไปนะครับเปรียบเทียบกันเนาะว่าเผื่อมันจะมาในเลขไหนนะครับซึ่งถ้าดู นะครับดูง่ายๆตรงเนี้ยนะครับมันก็จะมีอยู่เนี่ยถ้าดูตรงเนี้ยเนาะ เนี่ยในตำแหน่งตรงเนี้ยก็มา0ตรงนี้ ตรงนี้เนาะ3เนี่ยก็มา3ตรงเนี้ย แล้วก็ในงวดล่าสุดก็คงต้องเป็น1เนี่ยจะเป็น1ไหมเนี่ยจะ1มาคู่กับอะไรนะครับ7เนี่ย นั่นแหละนะครับเนาะ1กับ7เนี่ยเด่นในสูตรเนี้ยเดี๋ยวถ้ายังไงมันมา7กับ1เนี่ยเดี๋ยวคงต้องตามต่อนะครับแล้วก็มาจับคู่กันกับในสูตรเนี้ยก็คือมันเป็น575เนาะ575 575 575นั่นแหละ อ่ะนะครับก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ